วิเศษลูกบ้านใหญ่ครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ซ้อมมาตลอดครับ
อืมก็ซ้อมปกติอยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เรามาแทนกันปะ
แทนครับ
รู้ตัวกี่วัน
ก็เมื่อวานซืนครับ
รู้ตัววันซืนว่าให้มาเข้าเวรแทนที่นี่จริงๆเรามีรายการอยู่ยัง
ใช่ครับ ครับ ยังนะ
ยังไม่มีด้วยพอดีเขาบอกอ่ะมาเข้าเวรช่องเจ็ดหน่อย
ใช่ครับ ครับ
ก็เลยโอเคก็มาเลยเนาะเราก็ซ้อมอยู่ที่
ครับ สวัสดีพันธ์ครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมมาอย่างนี้นั่น
ก็พวกพี่ๆในค่ายทุกคนครับ
ก็ในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดแล้ว
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับไฟนี้
ห้าสิบแปดครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับอ่าเจ้าทศกัณฐ์
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่ครับ
ไอ้นี่คือครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
แล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายัง
ก็ศึกษามาแล้ว
เขาเป็นมวยสไตล์
เดินได้ถอยได้ครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามสไตล์เหมือนเดิมครับ
ก็ต่อยตามสไตล์แล้วก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขอาวุธข้างบนเวที
ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ที่ตะวันนา
ตะวันนาวันนั้นต่อยกับ
อำนาจเดชครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้มาต่อยร้อยสิบเจ็ด
สิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดเลยเหรอ่ะ
ครับ
แล้วเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินนะ
เกินประมาณเท่าไหร่คิดว่า
น่าจะเกือบเกือบปอนด์นะ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้านะยืดเส้นยืดสายเท่าหน่อยหนึ่ง
ครับ ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชัยชนะที่นี่กลับบ้านเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วนี้ต่อยช่องเจ็ดด้วยนะเคยมาต่อยยัง
ครับ ยังเลยครับ
ไฟแรกเลยเหรอครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ ครับ
ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้น
หรือว่าอยากมาต่อยด้วยป่ะที่นี่
อยากมาต่อยด้วย
วันนี้ก็ต้องเอาชนะกลับไปฝากที่บ้านนะ
ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
มันสี่ห้ากิโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบไฟครับ
เราคนจังหวัด
ตังครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้เราต่อยคู่ที่สอง
ครับ
วันนี้ขอให้น้องโชคดีนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับผมทรกันช้างนครศรีครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เตรียมตัวมาแล้วอาทิตย์ได้ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายช้างนครศรีครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมอยู่ที่นั่น
ก็มีพวกพรจันนีพวกพรพิทักษ์พวกนี้
ก็คือเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ก็ยี่สิบเอ็ดย่างยี่สิบสองครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ก็ร้อยหกสิบห้า
เราน้ำหนักปล่อยๆมามันกี่กิโลครับ
ก็ห้าเจ็ดห้าแปดได้
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือได้เขาก็ได้ครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับวันวิเศษเคยต่อยกันยัง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเก่งมันต่อยเขามายัง
ก็ศึกษามา
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์แล้วก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขเอาล่าสุดเลยเราต่อยไว้ที่
ตอนตอนช่องเจ็ดครับ
ก็คือที่นี่วันนั้นต่อยกับ
กับปอยขาว
เป็นไงบ้าง
ก็ไปครับ
พ่ายแพ้คะแนนป่ะ
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ก็ร้อยสิบสี่
ร้อยสิบสี่วันนี้มาต่อยร้อยสิบเจ็ดเลย
ครับ
ทำไมมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
ครับ
ทำไมวันนี้มาต่อยร้อยสิบเจ็ด
ไม่ก็ปล่อยมา
อ๋อปล่อยมาต่อยคือเรามาแทนกัน
ครับมาแทน
เขารู้ตัวกี่วัน
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
เราซ้อมปกติอยู่แล้วพอดีเขาโทรไปให้เขาก็เลยมาเลย
ครับซ้อมปกติแล้ว ครับ
ถ้าเกิดเวทร้อยสิบเจ็ดนี่ถ้าชั่งน้ำหนักเช้าคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็น่าจะพอดีครับ
มาสบายๆเนาะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
มาสบาย ก็ตอนนี้ก็แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับแข็งแรง
วันนี้พอมาแจ้งเกิดที่นี่
ครับมาแจ้งเกิด
ต้องเอาชัยชนะกลับบ้านแล้วนะ
ครับ
ไฟต์นี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ประมาณสามโลสี่โลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ
ก็ ก็ประมาณร้อยกว่าไฟต์เลยครับ
เราคนจังหวัด
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานิดหน่อย
ครับวันนี้ช่วยเชียร์คณะผู้มาทำผู้มาทำเต็มที่ครับ
วันนี้พอชัยชนะกับข้านะเอานี้เราโชคดีครับ
ครับ ครับ